ก็สวัสดีครับผมสายฟรีสปอร์ตนะครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็คนักเตะในตำนานนะครับ มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้กี่ตัว โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเปิดกันเลยครับผม มาครับครั้งแรก กดไป5วินะครับ ไป อ้าวครั้งแรกก็แตกเลยครับผม โอ้โหใครครับเนี่ย บอลทองอีกอะไรวะ ตำนานบอลทองครับ ครั้งแรก มาครับครั้งที่สองครับ ไม่ออกครับครั้งที่สอง ลิก้าสเปนครับ แอสมาดริดครับ เบอร์14ใครครับ ผ่านไปครับไม่รู้จัก <laughs> มาครับครั้งที่สามครับ ไม่ออกอีกแล้วครับครั้งที่สาม พรีเมียร์ลีกครับ บอลดำ ซอนฮึงมินครับโอ้โห ตีซอนครับ ยังเท่ครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะตีซอน แหลมเลย มาครับครั้งที่สี่ครับ ไม่ออกอีกแล้วครับครั้งที่สี่ พรีเมียร์ลีกอีกแล้วครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมชอบมากตัวนี้ แม่งโคตรหล่ออ่ะ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่สกอตแม็กโทมิเน่ มาครับครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห มาจนได้ครับครั้งสุดท้ายครับ ขอปูโยเหอะ ปูโยนะ เดนิสรออีกแล้วครับ โอ้โห ไม่รู้จะซ้ำไปไหนครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายฟรีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ